จากคลิป Thailand The Land of Smile นะ มีคน inbox มาถามกันว่า เอ๊ะ แล้ว ขยายความหน่อยสิพี่ว่าทำไม เขาถึง ชอบในความเป็นไทย <laughs> พี่ไปทำอะไรนอกเหนือจากนั้นหรือเปล่า โอเคแหละ มันเป็นงานกลุ่มเนาะ มันก็มีหลายกลุ่ม ที่ทำ ปลายทางของงานกลุ่มก็คือความสำเร็จ ก็คือความสำเร็จทุกคนต้องการไปถึงเป้าหมายในความสำเร็จนั้นเหมือนกันทุกคน เพราะ งานกลุ่มของเราก็ประสบผลสำเร็จและได้รับคำชม และที่สำคัญ สิ่งที่ผมได้รับนอกเหนือจากงานมันสำเร็จแล้วนั้นก็คือมิตรภาพ เพื่อนๆในกลุ่มยังพูดคุยกันตลอด มีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนกัน มีอะไรที่สงสัยก็สามารถปรึกษากันได้ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยัง พูดคุยกันอยู่ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จาก งานกลุ่ม คือบทเรียนที่เราได้รับอะครับ โอเคละทุกคน เป้าหมายของทุกคนคือความสำเร็จ แต่ในระหว่างทางแห่งความสำเร็จนั้นนะครับ เราสามารถเลือกได้เว้ย ว่าเราจะ enjoy กับสิ่ง ที่เรากำลังทำอยู่หรือ ซีเรียสกับมัน เราสามารถเลือกได้ คนเราทุกคนนะครับ ผมคิดว่า ความสำเร็จมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดี เมื่อเราไปถึงใช่ไหมครับ แต่ผมว่าสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่ความสำเร็จที่เราได้รับมันหรอก สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือการเรียนรู้ให้ไปถึงเป้าหมายนั้นสิ การเรียนรู้ที่เราจะไปประสบผลสำเร็จนั่นแหละ คือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับผม โอเคล่ะทุกคน มีเป้าหมายเหมือนกันก็คือความสำเร็จ แต่ระหว่างทางที่เราจะไปถึงความสำเร็จนั้นนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปถึงมันไหมแต่ผมว่า ผมจะเสียดายมากถ้าผมไม่ได้ enjoy กับโมเมนต์ ที่มันจะไปประสบผลสำเร็จนะครับ ผมซีเรียสตรงนั้นมากกว่า เรา สามารถที่จะมีความสุขและสนุก กับทุกๆวันที่เรา ทำ กับทุกๆสิ่งที่เราทำได้เว้ย โดยไม่ต้อง รอใครอนุญาต เราสามารถ enjoy กับสิ่งที่ เราทำได้ทุกๆโมเมนต์ โอเคทุกกลุ่มปลายทางคือความสำเร็จ แต่จะดีกว่าไหมในระหว่างทางนั้นน่ะเรา enjoy กับ เพื่อนๆ กับงาน กับระหว่างทางที่เรา เดินไปถึงความสำเร็จนั้น ได้ทำให้ ผมได้เรียนรู้ว่า พอเราคิดแบบนั้นนะครับ เราก็เปลี่ยน attitude ใหม่ เพื่อนๆก็สรุปกันว่า เอ๊ะ เรามาเปิดใจกันไหม ไหนๆเราก็จะ enjoy กันแล้ว เราก็เปิดใจคุยกัน บอกเลยว่างาน หลังจากวันนั้นที่เราเปิดใจคุยกัน มันโคตรสนุก กับการทำงานร่วมกันเลย จนชาวต่างชาติคนหนึ่งมา ตบไหล่แล้วก็ขอบคุณว่าขอบคุณนะที่ เลือกเข้ามาอยู่กลุ่ม กับเขา ยูทำให้ไอได้เรียนรู้ว่า ปัจจุบันสำคัญที่สุด และเขาสามารถเลือก ที่จะ enjoy กับการมีชีวิต มากกว่าเป้าหมาย ที่เขาตั้งไว้ เขามีเป้าหมายชัดจนลืมว่า เฮ้ยนี่มันชีวิต แต่ไอได้เรียนรู้จากยูว่าโมเมนต์ ในการใช้ชีวิต มันดีกว่า ปลายทางเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า แต่วันเนี้ย เราโคตรมีความสุขกันเลย เขาได้เรียนรู้ สิ่งนี้จากผม ผมโคตรอ๋อ ผมก็โอ้โห โคตรภูมิใจเลย ภูมิใจว่า เอ๊ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เราก็แค่ Thailand the land of smile เฉย จริงๆมันก็หวนกลับมาว่า ขอบคุณนะที่ อะไรก็ไม่รู้ที่ให้เราเกิดมาเป็นคนไทย ที่เราโคตร enjoy กับทุกอย่างเลย เป้าหมาย มี เดี๋ยวก็ถึง แต่ตอนเนี้ยขอมีความสุขก่อน <laughs> ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ลอง เก็บประเด็นเนี้ย ไปคิดดู ไหน เพื่อนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้าง เม้นบอกหน่อยเพราะนี่คือโสดไม่แซดครับ เรามาคุยกัน ขอบคุณจริงๆที่ไม่รู้อะไรอ่ะผมโคตรภูมิใจในความเป็นไทยเลย Thailand the land of smile จริงๆ และสิ่งที่เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งคือ รอยยิ้มอะครับ จะช่วยเปิดใจทุกคนได้ จริงๆ ยิ้มไว้นะ ยิ้มกันเถอะ <laughs>